เจ้า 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 ย่างลาวๆ ย่างลาวๆ ย่างให้เหลือง ปลาดุกย่าง ย่างให้งาม ย่างให้งามครับ ย่างให้งาม นี่ ปลาดุกต้องย่างแบบนี้ นี่ เตาแก๊ส เตาแก๊สไร้ควัน นี่พลิกให้งาม นี่ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ได้แล้ว ได้หมดแล้ว ได้หมดแล้ว นี่ โอเค แล้วปิดเตาแก๊ส ปิดเตา ปิดเตา เนี่ย ปิดเตา พังตัวนี้ ตัวนี้ ยังเตาสองตัว เนี่ยไฟ ไฟแดงอยู่ข้างหลังนะ ไฟ เวลาปิดปั๊บมันปิดไปเนี่ย ปิดแล้ว ปิดแล้ว ก็มาเรียงใส่ถาด เรียงใส่ถาดนะครับ เรียงใส่ถาด นี่ครับผม เรียงใส่ถาดครับ แม่ค้าพร้อมที่จะเอาไปขายแล้วครับ ย่างให้เหลือง ย่างให้งาม นึ่งข้าวเหนียวครับ นี่กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้น เหลืองงาม นึ่งข้าวเหนียว นึกถึงผู้ใหญ่เวียงครับ ผู้ใหญ่เวียงชอบนึ่งข้าวเหนียวครับ เปียกกันนึ่งนี่ ชอบ นึ่งข้าวเหนียว ปลาดุกย่างนะครับ ปลาดุกย่างเหลืองๆ งามๆ ครับผม พร้อมแล้ว เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป นี่ งาม